สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ Negati TV อืม เรายังอยู่เกม Bloodborne เหมือนเดิมนะครับ นี่เปลี่ยนชุดหน่อยดีกว่า มีชุดใหม่ๆมาเพียบเลย เดี๋ยวเราจะไปลุยด่านกันนะครับ ว่าจะมีบอสรออยู่เปล่าไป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 หาบอสกัน ต้องมานั่งรอโหลดเนี่ยนะเหนื่อยย่องแป๊บอุ้ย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 อีเดี๋ยวกาอุ้ยเดี๋ยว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 อย่าจิกเยอะอย่าจิกเยอะเอาตายคู่โอ้ได้เลือดขอบคุณครับมันเห็นเราชิบหายทั้งบอสทั้งทั้งมินิบอสทั้งตัวสมุนเลยนะครับมันเห็นเราแล้วเอามาวิ่งก่อนแน่ชุดใหม่ ไม่เห็นเรา คือเหมือนเดิม ถ้าไม่เห็นเราก็ เฮ้ย ปวด เกมนี้เป็นเกมที่ เอ่อ โหดมากนะครับ ล้วงสิครับ รออะไร เออ บอสอย่าเพิ่งขยับนะ เราจัดการตัวปืนก่อน สั่นเป็นเจ้าเข้าเลย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องเหวี่ยง ฮะ เออ เออ อุ้ย เออ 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 จากด้านหลังนี่แหละ มาตรงนี้ต่อ พาร์ท แอบไปเปิดประตูมานะครับ เห็นว่าเป็นห้องบอส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เลยถอยมาก่อนนะครับ โอ้ย โดน โดน นี่ นอน นอนแน่ๆ นี่ครับ แอบมาเปิดประตูห้องห้องนี้ครับ สักครู่นะ แวะไปเข้าห้องน้ำมาครับ <laughs> ลุยต่อ อะไร ห้องนี้ไม่ต้องบอกเลยโล่งๆอันนี้ชัดเจนมีอยู่อย่างเดียว อ้วมาเสียห้าพันที่นี่อ่ะ มา ลุย ปุ๊บอะไรวะ ใช่เลยคัตซีนอันนี้ มีอย่างเดียวเท่านั้น เนี่ยภาวนา เพื่อ เอา โอ้โหเลือด ตัวอะไรวะ เราถือเหรียญไว้แน่นเลย หมาป่าเหรอ มีเขาด้วยไม่ใช่หมาป่าแล้ว หมาป่าก็ได้วะ มังกรเหรอ ไม่รู้อ่ะอันนี้โหดแน่ๆ เดี๋ยว อือหกสิบเองชิบหาย อุ้ย โอ้โห โอ้โหเข้าแบบเบาๆแต่เขาเราเขาทำเราแบบจุกๆ เดี๋ยวอย่าเพิ่งไม่ต้องจับไม่ต้องจับ ไม่ต้องจับได้ยินไหมหกสิบเอง อุ้ยหลบไม่ทัน ชุบชุบโอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวกูยิงระเบิด เออโอ้ยโอ้ยอันนี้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 ได้แรงได้อันนี้ได้แรง ชุบโอ้โห เฮ้ยชุบโอ้โหหลบผิดด้าน โอ้ย เพิ่งรู้ว่าดาบกูมีประโยชน์ จิ้มมันแรงมาก นึกว่าค้อนอย่างเดียวแม่งจิ้มแรง เริ่มใหม่เลย เริ่มใหม่กูก็ต้องใช้มุกเดิม ไม่เอาละกูไม่รอแล้วไอ้พวกนี้ ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วเจอมอนกี่ตัวกูก็ชึบวิชาชิง ไปแล้วกู มันไม่เข้าห้องบอสอยู่แล้ว เฮ้ยไปแล้วกู ไปแล้วกูเฮ้ยเดี๋ยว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 ไม่ต้องสับโอ้โหโดนโดนหรือเปล่าไม่โดน เห็นเลือดสาด เฮ้ยไม่ต้องพวกมึงก่อนไม่ต้อง ไม่ต้องตามมา กูจะมาเจอบอส วิชาหลบแบบดิจิตอลครับรวดเร็วทันใจ เข้าไปเลย เพื่อ เนี่ยกองเลือดเราห้าพันของเรา มา เอายิงไปดอกละหกเหรอโอ้โหยิงดอกละหก เฮ้ยจุ๊บเดี๋ยว เออโอ้ยมีดินขาดมาโอ้โห เฮ้ยชุบ อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหโอ้โหดาบเราได้ผลดาบเราได้ผล แต่มันปวดแรงมาก ไม่ต้องไม่ต้องไปอุ้ยหลบผิดธาตุโอ้โหเนียน อุตส่าห์เก็บตังค์ได้แล้วเนียนอีกแล้วกู ทีเดียวด้วยทุบทีเดียวเนียนเลย สองครั้งครับตายสองครั้งแล้วบอสนี้ อืม มาลุยต่อเอาใหม่ มาแล้ว มามอนก็ใช้มุกเหมือนเมื่อกี้เลย นักวิ่งโอลิมปิกครับ อ่า ไม่ทันกูล็อก เฮ้ยเดี๋ยวอุ๊บเออหลบนาน ไม่ต้องไม่ต้องชี้ไม่ต้องชี้ เฮ้ยชุบนี่ปุ๊บนี่เลย ไม่ต้องชี้ไม่ต้องชี้ ไม่ต้องชี้กูหลบได้ มาเรารู้แล้วว่าดาบใช้ผลกับใช้ได้ผลกับมันนะครับ เปิด อืมมา เดี๋ยวเก็บตังค์ก่อนเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหมีขวดมาข้างหลังโอ้ยกระเด็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ต้องไม่ต้องใจเย็นเย็น จะโดดใช่ไหม อุ้ยโอ้โห อุ้ยลองรอดโอ้โหไม่รอดแล้วเริ่มไม่รอดอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห ตายครั้งที่สาม เฮ้ย ตายบ่อยไหมไหมครับ เออสำหรับคนที่คนจนที่เบื่อเกมนี้งั้นเดี๋ยวรอเกมหน้าครับ เออเพราะว่าอยากเล่นเกมให้จบเพราะแบบตามคนความรู้สึกของคนเล่นเกมมันก็ต้องแบบเอาให้จบนะ <laughs> สักเกม ไม่งั้นมันคาราคาซังแต่ตายบ่อยๆมันก็ชักเริ่มคาราคาซังยิ่งกว่าแล้ว อืมไม่ต้องชี้กูวิ่งแล้ว ช้ากูรู้พวกมึงเดินช้านี่ ไปละทีนี้ตรงนี้อีกหน่อย พักก่อน วิ่ง วิ่งต่อ กูจำได้มีบอสอยู่ตรงนี้โอ้โหหลบโอ้โหหลบมันฟันสองทีกูหลบได้ เอาวิ่งสิครับไอตัวนี้พวกนี้เชื่องช้าบ้าชี้อยู่นั่นแหละโอ้หน้าขาวด้วย หาแป้งพอกหนาไปไหม มา ไอพวกข้างหลังมาไหมไม่มาเว้ยดีละ ดีละมันไม่มาเตรียมของแป๊บ <coughs> ลูกซองไม่เอาลูกซองไม่มีประโยชน์ ไม่แต่โจมตีแรงอยู่นะ ลูกซองเปลี่ยนเป็นนี่ดีกว่าใช้ทีละสองนัดก็อุบาทเกินนะ แล้วก็นี่ โมโลตอฟ ปาก่อนเลยเออโอ้เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวใจเย็น โอ้โหสองสี่ร้อยโอ้โหได้อยู่มีดมีดโอ้โหโดนแล้วโดนแล้ว แล้วกองเราอยู่ไหนกองเราอยู่นู่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจใจเย็นใจเย็นใจเย็นเก็บกองก่อนเก็บกองก่อน เก็บกองอ่าดีมากดีมากตังค์ยังไม่หายเฮ้ยชุบอืม ดีเหมือนกันนะห้องโล่งๆเฮ้ยชุบโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าเวียงกลับอย่าเวียงกลับ โอ้โห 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 เฮ้ยชุบโอ้โหโดนโดนมาข่วนโดนข่วนมาโดนข่วนไป เฮ้ยเดี๋ยวอือหือ โอ้คอมโบคอมโบท่าติดเอาติดเสา อู้ ตาย ตายครั้งที่สี่ ฟันเข้าเยอะอยู่นะแต่ว่าโดนเยอะเหมือนกัน เฮ้ยเดี๋ยวดิ เรามีไอตัวนั้นอยู่นี่ว่ะอุปกรณ์ออฟไฟ เออไฟมันใช้ได้กับมันไอตัวนี้เยอะอยู่ อืมเดี๋ยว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  กลับมาที่เดิม ใช้วิธีเดิม ไม่ต้องชี้ไม่ต้องชี้กูไม่อยากเจอพวกมึง เออ เอาหาตรงนี้หน่อย อืม กูจำได้ว่ามีบอสอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วกูก็วิ่ง แล้วกูก็วิ่งให้ถึงหน้าห้องบอส โอเคถึงแล้ว ไม่ตามมานะ ดีมากเฮ้ยตามมาเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเย็นออฟไฟแป๊บ งานนี้ต้องชนะเว้ย ปุ๊บน่าจุดไฟ อุ้ย โอ้โหโอ้โห อุ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวกูเก็บกองกองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน ปึ๊บปึ๊บโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องตะปบไม่ต้องตะปบ ได้สองขวดพอแล้วเฮ้ยจุ๊บโอ้โหโอ้โห โอ้ อุ้ย ตายแบบงงๆแล้วก็ตายแบบโง่ๆครับ เนี่ยรถมันได้เท่านี้เอง อืม อืม part นี้เป็นแบบตายโชว์นะครับ ไม่ต้องชี้ โอ้โห มันไม่ชี้ไว้ฟรีเว้ย อืม หลบแบบดิจิตอล เดินแป๊บ มาต่อ เดี๋ยวบอส เดี๋ยวใจเย็น ไม่ต้องชี้ กู stamina เพิ่มแล้ว ไม่ต้องยุ่งกับกู ใช้ Molotov ให้หมดเลยแล้วกันเนาะ ของกูอยู่ไหน เฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห โดดมาตะปบเลย โอ้โห หลบพลาด โดน เออ ห้าพันกูลอยไปแล้ว อยากเดินกลับไปเอาตังของซื้อของมากเลยแต่ตอนนี้ ใช้ไม่กี่ขวดเอง ตายแล้ว ไม่ต้องชี้ ไม่ต้องชี้ กระสุนก็ใช้ไม่กี่นะ เคียวไม่ต้องเคียว ไม่ต้องเคียว เฮ้ยเดี๋ยวบอส โอ้โห โอ้โห หลบแบบเห็นขา เออ วิ่งแล้วกู ไม่ต้องตามมา ไปละ เดี๋ยวนะ รอบนี้ต้องทำไม่ได้เว้ย โอ้โห โดนอีกแล้ว อืม เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห หงายเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห อืมทั้งหกทั้งเจ็ดกูยังไม่ได้ใช้ดาบกูเลยสักแยะหนึ่ง เออ ตัด part แล้วกันกันครับ ไป เอาไปกิน โอ้โห ยิงทีนึง โอ้กูลืมหลบ โอ้โหตายโชว์ กูบินโชว์ด้วย โอ้โห ตายอีกแล้ว เอาใหม่ก็ได้ ต้องเดิมจริงๆ อุปกรณ์ออฟของก็ไม่มีแล้วนะครับมีแต่มีดเออว่ะทำไมไม่ใส่ไม่ใส่มีดพิษแล้วก็พาแม่ง นี่ก็เหลืออันเดียว ออนไลน์ก็ไม่ได้เลยครับเซ็ง โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โหลืมไปมันปัดกลับ โอ้โหเนียน เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สองคนเลย ปามีดแป๊บ โอ้โหโดน โดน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 ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอ้ยโดนลมกระแทก แรงมาก โอ้ยโดนลมอัด